เปิดรับสมัครเลือกตั้งสสมาจนถึงวันนี้ก็เท่ากับว่าหาเสียงกันมาประมาณ 10 วันเต็มๆแล้วนะคะ มีข้อสังเกตหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ มีข้อสังเกตว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังใช้กระแสเรื่องชาตินิยมขึ้นมาสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองหรือไม่นะคะ ส่วนฝากฝั่งของพรรคประชาชนก็คงจะต้องตอบคำถามให้ได้ เกี่ยวกับวาทกรรมในอดีตทหารมีไว้ทำไม ประเด็นนี้ถูกหยิบขึ้นมาและอาจจะทำให้คะแนนนิยมของพรรคประชาชนนั้นถูกตีตกลงไป
ค่ะช่วงวันสองวันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าแกนนำพรรคประชาชนพยายามออกมาชี้แจงหลายต่อหลายคนนะคะบางคนก็มองว่าเป็นการตอบโต้กลับไปด้วยที่บอกว่าบางฝ่ายไม่ได้เป็นกลางทางการเมืองส่วนทางแกนนำพรรคภูมิใจไทยปฏิเสธเรื่องการปั่นกระแสค่ะชี้ว่ารัฐบาลกับกองทัพสามารถรับมือเรื่องของชายแดนอย่างสุดความสามารถไปแล้วแต่ที่วันนี้แสดงบทบาทเด่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์สวมบทห้ามทัพของทุกพรรคการเมืองค่ะ
มีบางพรรคเขาก็เหมือนกับว่าเอาเรื่องกระแสรักชาติกระแสโหนเรื่องทหารเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาขึ้นมาเป็นจุดขายตรงนี้มองไงคะ
ไม่ครับคือผมคิดว่าประชาชนคนไทยก็พึงพอใจนะครับกับการที่กองทัพได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็ผมก็ขอบคุณรัฐบาลที่เปิดโอกาสให้กองทัพทำงานได้เต็มที่นะครับแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นงานของรัฐบาล ที่ยากขึ้นในเรื่องของการต่างประเทศนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ ทุกคนเสียสละกันมาเนี่ยมันไม่สูญเปล่าหรือมันไม่ถอยหลังกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับผมก็อยากให้ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเอาใจช่วย นะครับและเป็นหนึ่งเดียวในเรื่องนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ต้องมาแบ่งแยกแข่งขันกันเรื่องนี้เลยครับ
นั่นคือสิ่งที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ย้ำนะคะคืออยากให้เป็นหนึ่งเดียวกันในเรื่องนี้บอกว่าไม่ควรนำเรื่องชายแดนไทยกัมพูชามาแบ่งแยกมาแข่งขันกันชี้โจทย์ของประเด็นนี้ก็คือรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาจะทำยังไงไม่ให้สูญเปล่าไม่ให้ถอยหลังเพราะว่าต่างคนก็ต่างเสียสละกันมาทุกคน หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกด้วยนะคะว่าหากประชาชนเลือกเรามากที่สุดจุดยืนของพรรคจะเลือกพรรคที่ดีที่สุดมาร่วมกับเราและจะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จต่อไปจะเรียกความเชื่อมั่นจากประชาคมโลกจะเรียกนักลงทุนและเปิดโอกาสพัฒนาเศรษฐกิจพร้อมกับหยุดกระบวนการทุนเทานะคะ
แกนนำพรรคประชาชนค่ะนายพริศวัชรศิลป์ออกมายืนยันเสียงหนักแน่นบอกว่าพรรคยืนเคียงข้างกองทัพที่ปกป้องอธิปไตยพร้อมกับร่ายยาวเรื่องนโยบายของพรรคกรณีการปฏิรูปกองทัพก็บอกว่าเพื่อให้ระบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นและจำเป็นต้องดูแลและส่งเสริมสวัสดิการของกำลังพลมั่นคงปลอดภัยและมีอนาคตค่ะ
ครับดังนั้นผมยืนยันว่าพรรคประชาชนยืนอยู่เคียงข้างกองทัพและทหารทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่เรื่องความมั่นคงและรักษาความมั่นคงของประชาชน สิ่งที่เรายืนอยู่ตรงข้ามนะครับคือ ระบบการบริหารบางอย่างที่อาจจะยังมีการปฏิบัติกับ หน่วยงานภายในกองทัพกับหน่วยราชการส่วนอื่นด้วยมาตรฐานที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบการบริหารจัดการงบประมาณเป็นต้น
และไม่ว่าจะอยู่ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งหรือไม่นายพริษฐ์บอกว่าพรรคประชาชนก็ยังคงจุดยืนและนโยบายต่อกองทัพไม่เปลี่ยนแปลงก่อนจะทิ้งท้ายว่าพรรคประชาชนรักชาติและรักประชาชนนโยบายทั้งหมดก็มุ่งเน้นเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นายรังสิมันต์โรมก็โพสต์ Facebook ชี้แจงนโยบายของพรรคประชาชนพร้อมกับข้อความที่บอกว่าเราเกลียดรัฐประหารแต่เราไม่เคยเกลียดกองทัพ เช่นเดียวกับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโพสต์ Facebook ย้ำในหลักการของพรรคแต่ก็มีข้อความว่าทหารมีทั้งที่ดีและไม่ดี ขณะเดียวกันต่างก็ตั้งคำถามถึงเจตนาของพลโทธีรนันท์นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบกและความเป็นกลางทางการเมืองพร้อมขอให้หยุดปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือว่า IO สืบเนื่องมาจากการโพสต์ Facebook เรื่อง3วาทกรรมด้อยค่ากองทัพและทหารถูกทลายลงแล้วมีคำตอบที่ชัดเจนในสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชา ส่วนที่ว่าปั่นกระแสชาตินิยมเพื่อสร้างคะแนนนิยมไหมก่อนหน้านี้นายเอกนัฏพร้อมพันธ์แกนนำพรรคภูมิใจไทยชี้แจงแล้วสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชาไม่ใช่การสร้างเรื่องแต่เป็นเรื่องความจริงที่เกิดขึ้นซึ่งรัฐบาลและกองทัพก็เต็มที่กับหน้าที่รักษาอธิปไตยสามารถควบคุมพื้นที่ที่เคยถูกรุกรานมาได้ รวมถึงการวิเคราะห์วิจารณ์ว่าพรรคภูมิใจไทยเดินเกมล็อกทั้งจัดตั้งรัฐบาลและโหวตเลือกนายก นายสุภชัยใจสมุทรก็ออกมาประกาศฟ้องร้องดำเนินคดี พร้อมกับยืนยันว่าพรรคนำเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับทีม support เป็นความชัดเจนทางการเมืองไม่สามารถล็อกอะไรได้เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนค่ะ